สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันในหน่วยโลกสวยด้วยสีสันกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กจะไปเรียนรู้เรื่องสีสัน คุณครูมีเพลงโลกสวยด้วยสีสันมาฝากด้วยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ หน่วยโลกสวยด้วยสีสัน ไปฟังเพลงโลกสวยด้วยสีสันกันเลยนะคะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูประเภทของสีกันนะคะ สีมี2ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือสีที่มาจากธรรมชาตินะคะ สีที่ได้จากธรรมชาติก็ได้จาก พืชและผลไม้นะคะ พืชบางชนิดนะคะ อย่างเช่นนี่อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สีใบตำลึงจะเป็นสีอะไรคะ สีเขียว สีใบผักเหลือง ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีดอกเข็มก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมคะ สีใบกระเพราก็จะเป็นสีเขียว ต่อไปดูต่อไปเลยนะคะว่าประเภทของสีอีกประเภทหนึ่งมีอะไร สีประเภทนั้นก็คือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นครูยกตัวอย่างเช่น สีเทียน สีเทียนที่เด็กๆชอบระบายกันนะคะ แล้วก็ต่อไปที่พี่ๆเขาใช้กันสีไม้ค่ะ แล้วก็พี่ปอโตๆที่ใช้กันมากๆก็เป็นสีน้ำนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นประโยชน์ของสีค่ะเด็กๆ สีใช้ในการจำแนกสิ่งต่างๆ เพื่อให้เห็นชัดเจนนั่นเองนะคะ ใช้ในการจัดองค์ประกอบของสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงามกลมกลืน เช่น การแต่งกาย การจัดตกแต่งบ้าน การแต่งกายก็หมายถึงว่าเราแต่งกายเสื้อผ้าสีนั้นสีนี้ให้สวยงามนั่นเองค่ะ ใช้ในการจัดกลุ่มพวกคณะด้วยการใช้สีต่างๆ เช่น คณะสีเครื่องแบบต่างๆ อย่างเช่น เหมือนเราจะแบ่งกลุ่มก็แบ่งเป็นสีส้มกลุ่มหนึ่งสีแดงกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีใช้ในการสื่อความหมายเป็นสัญลักษณ์ หรือใช้บอกเล่าเรื่องราวนั่นเองนะคะ มารู้จักสีกันเถอะ สีมีอะไรสีอะไรบ้าง สีอะไรคะ อันแรกลูกโป่งอันแรกค่ะที่ครูชี้สีอะไรคะ สีชมพูนะคะ ต่อไปสีส้มค่ะ สีแดงค่ะ สีเหลือง สีฟ้าค่ะ สีเขียว สีม่วง สีขาว สีน้ำตาล สีดำ และสีเทาค่ะ เด็กๆคงรู้จักหลายๆสีบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเป็นใบงานท้ายหน่วยนะคะ เด็กๆ ใบงานท้ายหน่วยเด็กๆดูนะคะ ในภาพมีอะไรคะ มีใบไม้ พระอาทิตย์ ก้อนเมฆ ดอกไม้ และสุนัขนะคะ ให้เด็กระบายสีภาพที่เป็นสีที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าสีมาจากธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างคะ ได้แก่พืช ใบไม้ผลไม้ อันนี้ก็เป็น ในนี้ก็จะเป็นดอกใบไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ ที่เป็นมาจากธรรมชาติ เด็กๆก็ระบายสีอันนั้นนะคะ ส่วนใบงานใบที่2นะคะ ให้เด็กดูภาพทางซ้ายมือเป็นรูปอะไรคะ รูปแรก รูปอะไรคะ ดอกไม้ รูปต่อไปอะไรคะ สตรอเบอรี่ รูปต่อไปฟักทองนะคะ ด้านขวาจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ ให้เด็กระบายสีภาพทางซ้ายก่อนว่า มีสีอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็โยงสีทางด้านขวาไปหากันนะคะ อย่างเช่น ภาพลูกสตรอเบอรี่ เด็กๆก็ระบายสตรอเบอรี่สีอะไรคะ สีแดงนะคะ เด็กก็โยงคำว่าสีแดงมาหาสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ใบงานใบนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ ผู้ปกครองรบกวนช่วยเด็กๆทำด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ